ว่านเป็นชื่อเรียกของพืชที่มีหัวและหรือไม่มีหัว ซึ่งมีอยู่มากมายหลายสายพันธุ์ มีทั้งที่เป็นพืชล้มลุก เป็นไม้เลื้อยและไม้พุ่ม นิยมปลูกเพื่อนำไปทำยาเป็นสมุนไพรรักษาโรค รวมไปถึงใช้เป็นเครื่องรางของขลัง คนโบราณมีความเชื่อว่าว่านบางชนิดนั้นทำให้อยู่ยงคงกระพัน และเป็นสิริมงคลต่อผู้ที่ปลูก เช่น ว่านเงินไหลมา ว่านเงินไหลมาลักษณะโดยทั่วไปเป็นพันไม้เลื้อยที่มีเถายาว ลำต้นมีความยาวประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร มีลำต้นกลมสีเขียว ผิวลำต้นเกลี้ยงเป็นข้อห่างๆ และมีรากออกมาตามข้อ ลำต้นแต่ละข้อจะมีกาบใบหุ้มอยู่หนึ่งใบ ออกมาตามข้อสลับกัน ซึ่งมีก้านใบยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรใบจะมีลักษณะเป็นแฉกประมาณ ห้า แฉก ขนาดใบกว้างประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร และยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ใบเป็นแฉกลึกเข้าหาโคนใบส่วนปลายใบเรียวแหลม พื้นใบมีสีเขียวและมีสีเหลืองปนอยู่ที่บริเวณเลยเส้นใบเล็กน้อย ถ้ามีอายุมากจะออกดอกตรงส่วนยอดลักษณะของดอกจะคล้ายกับดอกของบอน วิธีการปลูกลงกระถางเพื่อใช้ประดับภายในและภายนอกควรใช้กระถางทรงสูงขนาด สิบถึงสิบหก นิ้ว ใช้ปุ๋ยคอกแกลบ ปุ๋ยมะพร้าวและดินร่วนอย่างละหนึ่งส่วนผสมเป็นดินปลูก ใช้ไม้หลักที่หุ้มด้วยกาบมะพร้าวปักไว้ตรงกลางกระถางเพื่อเป็นที่ยึดเกาะของราก ควรให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอและควรเปลี่ยนกระถางเมื่ออายุได้ สองถึงสาม ปี สำหรับการปลูกในแปลงเพื่อประดับไว้บริเวณบ้านและสวน ควรปลูกบริเวณโคนต้นไม้อื่น หรือทำร้านเพื่อให้รากยึดเกาะและเลื้อยขึ้นได้ ควรปลูกในดินร่วนซุย ในที่มีแสงแดดรำไรหรือในที่ร่ม การขยายพันธุ์ขยายพันธุ์โดยการปักชำ ส่วนในด้านของความเป็นมงคลนั้นท่านว่าว่านนี้เป็นไม้มงคลนาม คนโบราณเชื่อกันว่าบ้านใดได้ปลูกไว้ประจำบ้านจะทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย เงินทองไหลมาสู่บ้านและผู้อยู่อาศัย และยังเชื่อกันอีกว่าต้นเงินไหลมามีสีสันสวยงาม มีสีกลางใบ ซึ่งก็คล้ายกับสีของเงินอีกด้วย นอกจากนี้ท่านยังว่าควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ และปลูกในวันอังคารจะให้คุณดีนักแล